บ้านดอนสีนนท์ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีนะคะ บ้านดอนสีนนท์เนี่ยก็จะอยู่ห่างจากอำเภอบ้านโพประมาณ ห้า กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ห่างจากตัวจังหวัดเนี่ยประมาณ สิบ กิโลเมตรนะคะ ของเราเนี่ยอยู่ที่หมู่สามของตำบลหนองบัวอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ที่นี่ก็จะเป็น สถานที่ที่ทุกคนสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ ซึ่งเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีการ ปล่อย เปิดให้ตกปลานะคะ ซึ่ง ราคาค่าเบ็ดเนี่ยก็ไม่แพงนะคะ คันละห้าสิบบาท แล้วก็ฟรีปลาให้หนึ่งโลนะคะ นอกจากกิจกรรมตกปลานะคะ ก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ใครที่อยากจะมาถ่ายรูปก็จะมีสะพานไม้ในบ่อในบ่อปลานะคะ สามารถเอาอาหาร ให้ปลากินได้นะคะ แล้วก็ดูปลา แล้วก็ขึ้นไปถ่ายรูปบนบ้านต้นไม้ นอกจากนั้นนะ แล้วก็ นอกจากการมาตกปลาเนี่ย ชุมชนเรายังเปิดให้จองนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจที่จะ มาศึกษาดูงาน โดยที่อยู่กับเราประมาณครึ่งครึ่งวันนะคะ เราก็จะมีฐานการเรียนรู้ให้ ห้าฐานการเรียนรู้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ ฐานของปลาร้าข้าวคั่ว ฐานของ อีจู้ สองฐานเนี่ยจะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีฐานของ เห็ดนางฟ้าตกสวรรค์นะคะ แล้วก็ การทำสบู่จากนมแพะค่ะ แล้วก็อีกฐานหนึ่งก็จะเป็นฐานหมูฝอย ซึ่งซึ่งทุกคนสามารถมาเรียนรู้ได้นะคะ ในการจองมาเนี่ยขั้นต่ำขอสักประมาณห้าสิบคนนะคะ แล้วก็ไม่เกินหนึ่งร้อยคน เพราะถ้าเกินนี้สถานที่อาจจะรองรับไม่ได้นะคะ แล้วก็จะได้มาสัมผัสกับอาหารพื้นบ้านอย่างแกงส้มปลานิลแดดเดียวทอดประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถ้า นอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีร้านค้าให้บริการ ถ้าใครอยากมากินผัดไทยกุ้งสดหรือว่า อยากจะกินปลาร้าข้าวคั่วอะไรอย่างเงี้ยก็ แวะมาท่องเที่ยวที่ บ้านดอนสีนนท์ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีของเราได้ค่ะ